ก็สวัสดีท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ Mister Creeper Pmer C อีกแล้วนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Blitz Brigade นั่นเองนะฮะ เราจะมาสุ่มกล่อง เก้าสิบ วัน เป็นกล่องอาวุธนะฮะ น่าจะได้อาวุธพรีเมียม สำหรับวันที่ เก้าสิบ นะฮะ แล้วเรามาดูกันเลยฮะ สาม สอง หนึ่ง ได้อะไร ได้อะไร <gasps> ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ โอ้ โฆษณาครับ สุดยอดสุดๆไปเลย โอ้ชิต โอ้ วอนวายครับ เป็นอาวุธที่สุดยอดมาก อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ สุดยอดสุดๆเลยครับ อ่า นะฮะ ไปดูกันฮะ อันนี้ ไม่ สักครู่ครับ สักครู่ อืม มาดู เตลนะฮะ ที่ผมใช้ก็ อยู่ไหน อยู่ไหน อ่ะ น่าจะเลย แป๊บหนึ่ง อย่างได้เนี้ย อย่างได้นี้มาก นี่ครับ ดูค่าพลังนะครับ ค่า damage หกร้อยเก้า เทียบกับอื่นนะ เห็นไหมครับ อันนั้นหกร้อยเก้านะครับ อันนี้มากกว่าเพราะมันเป็น อาร์ พี จี แต่ว่ายิงช้าครับ ดูอันอื่นนะฮะ นี่ครับ แต่ค่า Fire Rate นี่คือมันไม่ค่อยแรงนะฮะ ดูครับ Fire Rate มันแค่ยี่สิบ เอ้ย พูดผิดครับ ร้อยสี่สิบ อาร์ พี เอ็ม นั่นเองฮะ ก็กดใช้เลยฮะ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้นะเนี่ย ลองไปเล่นดูฮะ สักแป๊บเดียว มาแล้วนะฮะ เรากดเลือก สเตลเลย มา แป๊บหนึ่งนะ วาย ว้าว โอเค ไปเลย แหลกครับ แหลก มีอาการแหลกเล็กน้อย ดูมา อ๋อ มันยิงแบบนี้ ไม่รัวนะ ไม่รัว แต่มันอยู่ตรงนี้เว้ย มันอยู่ที่การยิง ตาย ใครฆ่าแทนวะ สวยแล้ว มาแล้วมาแล้วอะ sniper นะฮะ อยู่ข้างหลังแก้แค้นเราใช่ไหม โอ้โหผมรู้แล้วครับ ในเกมนี้มีสองคน สามคน โอเควิ่ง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  ตรงนี้นี่ว่า ตาย โหดครับโหดมาก ไหนอยู่ไหน อะไรขึ้นวะ ได้ยินเสียงฮะ อ่ะ ไหนครับ อ่ะอ่ะอยู่นู่นอยู่นู่น ด่วนเลยฮะด่วน ด่วนจีไปรษณีย์จ้า อ่า อุ้ย มันใช้ปืนเทพอะเทพมากๆโอเคทีนี้เราก็เป็นที่สอง ทำไมคนมาน้อยครับ โอเค เอ๊ะ ไหนอยู่ไหน ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่ไหน เอ้ยยิงไม่โดน ตาย โหดครับโหดมากๆเอะ ไปตายซะ ไอ้แซ่บ ตายซะตาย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 เอาไม่ตาย อืมมันลอยได้แล้วครับมันลอยแล้วมันลอยแล้ว ลอยแล้วเราก็สบายแล้วครับ เรียบร้อย อืม เป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก นี่ ตาย ฟินครับ จะชนะแล้วครับ จะชนะแล้ว ชนะแน่นอนครับ เย้ เรียบร้อย เขาออกจากเกม หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะ การรีวิวปืนและ อ่า การรีวิวปืนก็จบลงเพียงเท่านี้นะ กับการสุ่มกล่อง เก้าสิบ วัน ผมได้เวิร์นไวโอเคนะฮะ วันนี้นะสำหรับ Mister Creeper Pmer C นะ ก็ขอจบคลิปได้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ